สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มมาเก็บความทรงจำกับน้องห่านของป้าปุ้มนะคะ วันนี้ป้าปุ้มจะเจอน้องกันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ พอดีเมื่อเช้าเพื่อนบ้านเขา ติดต่อมานะคะ เขาบอกเขาอยากได้ น้องห่านของป้าปุ้มนะคะ พอดี ป้าปุ้มมีน้องห่าน อยู่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อนบ้านเขาเพิ่งได้ ห่านตัวผู้มาสองตัวนะคะ เขาอยากได้ตัวเมียเนาะ เขาก็เลย ขอนะคะ ขอซื้อนะ แต่ป้าปุ้มไม่ได้ขายนะคะ ป้าปุ้มยกให้ฟรีๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้องได้มีครอบครัวนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่น้องอยู่กับป้าปุ้มมาเนี่ย น้องเขา เวลาเขาออกไข่เนาะ เขาก็ มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากจะเป็นแม่เนาะ ทีนี้ก็เพื่อนบ้านเขามีตัวผู้สองตัวนะคะ จริงๆป้าปุ้มมีน้องห่านสองตัวนะคะ เป็นตัวเมียทั้งคู่แต่เผอิญว่าตายไปแล้วหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่า มันมีคนเอาสุนัขจรจัดนะคะ มาปล่อยไว้แถวนี้แล้วเขาก็ มากัดนะคะ กัดน้องตายไปหนึ่งตัวนะ ไม่ได้กัดกินนะ ก็ กัดเล่นสนุกของเขาแหละ แต่กินหรือเปล่าอันนี้ป้าปุ้มไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเห็นไก่ป้าปุ้มก็โดนไปหลายตัวเหมือนกันไก่ไข่เนาะ วันนี้ก็จะมาเก็บภาพความทรงจำไว้นะคะ เป็นครั้งสุดท้ายเพื่อส่งน้องนะคะ ไปใช้ชีวิตเนาะ มีมีครอบครัวนะ แฟนสองสองหนุ่มเนี่ย เพื่อนบ้านมีสองหนุ่มนะ ป้าปุ้มจริงๆก็มีสองสาวนะ แต่ว่าตายไปแล้วหนึ่งนะคะ ก็จะมาเก็บไว้เป็นภาพความทรงจำ น้องเชื่องนะคะ ไม่ไม่กัดเนาะ ไม่เคยจกป้าปุ้มนะตัวนี้ ตัวที่จกป้าปุ้มนั่น คือตัวที่ตาย ตัวที่โดนสุนัขกัดตาย โอเค ไหนมา มาให้แม่จับหน่อยลูกมา นะ ไปอยู่บ้านใหม่นะลูกนะ อยู่ข้างๆบ้าน ใกล้ๆกัน แต่ว่าป้าปุ้มจะไม่ได้เจอน้องนะคะ เพราะว่าป้าปุ้มจะไปทำงานแล้วนะ ย้ายไปอยู่ อาทุอยุธยา แล้วเดี๋ยวให้ ให้ป๊าป๊าไปเยี่ยมนะคะ เผื่อเวลาเขามี ลูกน้อยนะ เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊า ถ่ายคลิปไปให้ป้าปุ้มดูที่อยุธยานะคะ นะ ไปมีไปมีครอบครัวใหม่นะลูกนะ มานี่มา แสบแอะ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  แสบนะแสบ ไม่ห่วงนุห่วงห่วงเนื้อห่วงตัวนิดนึง ไม่ค่อยอยากให้จับนะคะ โอเค ไปดีนะลูกนะ เออ จ้า ขารับขารับจ้า ไปละไปละ